คิดอยากกินอ่อมกบใส่ผักกะแยงหอมๆคือสิแซ่บก็เลยพ่อบ้านเลาไปหากบมาให้เพราะว่ายายปอนี่คิดอยากหากบนี่ก็บ่ได้ไปหาไกลเด้หาอยู่หน้าบ้านข้างบ้านของยายปอนี่ล่ะเพราะว่าข้างบ้านของยายปอนี่มันติดห้วยนะกบมันก็เลยหลายแฮงคักนะไปหากบได้คราวเดียวพ่อบ้านของเราก็กลับมาแล้วมาเบิ่งกันมาลุ้นกันว่าพ่อบ้านของเราสิได้กบบ่โอ้ได้อยู่ได้กบสามตัวก็พอดีกับสิอ่อมบัดนี้ก็ตัดภาพมาช่วงตอนเช้ายายกับพ่อบ้านก็สิพากันออกไปนาไปหายามตรงกับยามไส้แล้วก็สิพากันไปหาเก็บผักเอามาไว้ท่าอ่อมใส่กบตรงนี้พ่อบ้านของเราก็มาใส่ไว้สองสามมื้อแล้วเด้ออกมายามยามใดก็บ่ค่อยได้เพราะว่าปลามันก็บ่ทันได้ลงนะมันก็เลยบ่ค่อยได้แม่นบ่ได้ปลาพ่อบ้านของเราก็สิบ่ทันได้กู้ดอกว่าตรงแล้วว่าสิปล่อยไว้แบบนี้ล่ะแล้วว่าอีกจักหน่อยปลามันก็สิเริ่มลงแล้วนะก็เลยสิปล่อยไว้แบบนี้ก่อนปลาก็บ่ทันได้ลงตรงแต่ว่าบักหอยเชอรี่นี่ติมาลงโพดลงโพแต่พ่อบ้านก็เอาไปก้อยกินเนี่ยเป็นหยังคาเฮียนยายก็เลยว่าข่อยบ่ทันได้คิดอยากกินถ้าเจ้าคิดอยากกินเจ้าก็ไปเฮ็ดกินตัวยายว่าสะออนคักสะออนแน่บักหอยเชอรี่จักมาแต่ไสก็ดอกกระเดียเวลาเฮาคิดอยากกินจังซี่หายากยากแต่ว่าถ้ามื้อใดเฮาบ่คิดอยากกินจังซี่อู้จิแม่นหลายแฮงค่ะยามตรงกับยามใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วบัดนี้ก็สิพากันไปเก็บเอาผักกะแยงไปออมใส่กบบัดนี้ผักกะแยงนี่ก็พากันเก็บเอาอยู่หน้าเจ้าของนี่ล่ะแต่ก็บ่ค่อยหลายคือปีที่แล้วพากันเอาไปปลูกไว้ในบ้านจังซี่ก็โป่งนำบ่ทันได้ผักกะแยงเฮ็ดหยังกินจังซี่พ่อบ้านของเราก็สิมักเก็บใส่นะมันก็เลยโป่งนำบ่ทันนะได้ยอดผักกะแยงพอแล้วแล้วบัดนี้ก็สิพากันไปเก็บเอายอดผักไส้หรือว่ายอดใบมะระขี้นกนั่นล่ะเพราะว่าสิพากันเอาไปออมใส่กบคือกันงามคักงามแน่ยอดผักไส้เหลียวเห็นแล้วจังซี่ก็สะออนพ่อบ้านเขาว่าสิเก็บเอาไปหลายๆอยู่ดอกเพื่อมื้อแลงป่นปลากินลวกกินกับป่นปลาคือสิแซ่บช่วงที่มันงามๆแบบนี้ถ้าคิดอยากฟ้าวเก็บไปกินโลดพ่อบ้านก็เลยว่าอีกจักหน่อยนี่ช่วงหน้าแล้งมานี่อุ้ยขี่รถอ้อมบ้านหาเก็บก็บ่ได้ฮอดพอสามยอดกลับมาฮอดบ้านแล้วแล้วบัดนี้ก็สิมาเตรียมเครื่องไว้ถ้าใส่อ่อมกบแล้วก็ได้บักบวบอยู่ข้างบ้านเจ้าของมาหน่วยหนึงก็พอดีกับสิอ่อมใส่กบเพราะว่าอ่อมกบใส่บักบวบนี่ก็แซ่บคักคือกันเวลาเฮาบ่คิดอยากกินจังซี่ย่างไปส่องเบิ่งจังสิเห็นหลายหลายได้บักบวบแต่ว่าถ้ามื้อใดเฮาคิดอยากกินจังสิไปหาย่างส่องเบิ่งจังสิหายากยากบ้านข้อยเราจมว่าหายากเล่นบักบวบบ่มีอีกแล้วว่าซั่นแล้วว่าเวลามันแก่แล้วจังสิหาง่ายง่ายแต่ว่าเวลามันพออยากพอกินจังสิจะแม่นหายากแฮงคักว่าซั่นแล้วว่าเตรียมเครื่องไว้ท่าใส่อ่อมกบเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วแล้วบัดนี้ก็มาเบิ่งวิธีการอ่อมกบใส่ผักกะแยงกับผักใส่สูตรยายปอขั้นตอนแรกนี่ก็สิเอาพริกแกงกับปลาร้านี่ลงไปคั่วใส่นำกันก่อนแล้วก็สิเอาเนื้อกบนี่ลงไปคั่วใส่นำกันพร้อมปรุงรสด้วยเกลือผงหนอกผงนัวน้ำปูน้ำปลาน้ำปลาร้านี่ก็เอาลงไปใส่ก่อนแล้วบัดนี้ก็คั่วทุกอย่างให้มันหอมๆซะก่อนเฮาค่อยเติมน้ำเปล่าลงไปใส่รอให้น้ำเดือดพอน้ำเดือดแล้วแล้วบัดนี้ก็สิเอาลูกโดดลงไปใส่เพื่อความสวยงามเพราะว่ายายปอนี่บ่กินลูกโดดเพราะมันเผ็ดแฮงคักโพดนะเก็บเอาหมากแข้งมาใส่พร้อมเด้เพราะว่ามื้อนี้คิดอยากบัดนี้ก็สิเอาบักบวบที่เตรียมไว้ลงไปใส่ก็น่าสิได้จัก สองสาม หน่วยแน่เนาะบักบวบก็ได้เพราะว่าหน่วยเดียวยายว่ามันน้อยแฮงโพดขั้นตอนสุดท้ายบัดนี้ก็สิเอาผักกะแยงกับผักใส่ลงไปใส่พ่อบ้านก็ว่าเอาผักใส่ลงไปหลายๆเด้อค่ะเหียนมันค่อยแซ่บแต่ว่าเราบ่กินนำยายปอเด้เพราะว่าเรากินข้าวก่อนแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วซิมเบิ่งอุ้ยแซ่บคักแซ่บแน่พ่อวีถ้าเจ้าบ่กินนำข่อยมื้อนี้เจ้าสิเสียใจเด้เพราะว่าแซ่บแฮงคักอีหลีนะถ้ามื้อใดเพิ่นบ่คิดอยากกินจังสิเฮ็ดจังได๋เพิ่นก็บ่ท่าเด้พ่อบ้านข่อยแต่ว่าถ้ามื้อใดเพิ่นคิดอยากกินจังสิเฮ็ดจังได๋เพิ่นก็ท่ากินคือเก่าแซ่บคักแซ่บแน่อ่อมกบใส่ผักกะแยงมื้อนี้กับยอดผักใส่อุ้ยแซ่บแฮงคักทั้งยายปอนี่ก็คิดอยากกินนำละว่ามันก็เลยแซ่บแฮงคักนะ